ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ให้แหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำแหน่เด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ยังอยู่ยโสธรนะครับ ยโสธร พอดีมาแล้วบ่อยากบ่ให้เสียเที่ยวพี่น้องครับ มาแล้วก็คือผมก็เลยบอกให้เฒ่าพ่อนะครับ พามาเบิ่งไอ้ควายอีกจักคอกแหน่จังซี่นะ ลาวก็เลยแนะนำว่ามีหลานเลี้ยงอยู่ เพิ่นก็เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายแหละพี่น้อง แต่ว่าควายเพิ่นหลายตัว ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเปิดจักตัวเด้พี่น้อง แต่ว่าผมมาคุมให้เพิ่นเปิดหมดคอกเลย <laughs> มันหลายอะนะ มันหลายตัว ไล่เบิ่งแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 เป็น 10 กว่าตัวนะครับพี่น้อง เป็นควาย 10 กว่าตัวเลย อีพ่อนั่งถานี่เด้อ
ครับผม
เนี่ย เฒ่าพ่อลาวพามานะครับ เดี๋ยวมาฮู้จักกับเจ้าของควายเพิ่นซะก่อนพี่น้องเฮา ลมแฮงเด้อพี่น้อง บ่รู้ว่ามันสินี่ เพราะผมบ่มีแนวซับเสียง บ่มีไมค์ บ่มีนี่เด้ บ่รู้ว่ามันสิเป็นใดเด้ มาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นซะก่อนบัดนี้ สวัสดีครับอ้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อว่าจังได๋ก่อนเหรอ
ชื่อจาครับ
ชื่อหยังก่อน
จาครับ
ชื่อจาเนาะ
ครับ
จาพนมนี่บ่
ครับ
<laughs> โอ้ย นักแสดงหนังตัวนี้บ่ธรรมดาตัวนี้ <laughs> เฮาอยู่บ้านหยังก่อครับ
บ้านคำบอนครับ
บ้านคำบอน ขึ้นตำบล
ตำบลหนองหมีครับ
ตำบลหนองหมี อำเภอกุดชุมเนาะ
ครับ
กุดชุม ยโส
ครับ
เบอร์โทร เบอร์ติดต่อไว้นะครับอ้าย
093
093
437
437
9917
9917
ครับ
นี่พี่น้อง หาเผื่อพี่น้องสนจิตสนใจอยากได้ควายไปเลี้ยง อยากได้ควายนำอ้ายลาวไปเลี้ยงนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ลาวบ่ได้เป็นพ่อค้าเด้อพี่น้องเด้อ บอกตรงๆเลย ลาวเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงนี่ล่ะ ลาวเป็นหลานของเฒ่าพ่อนะครับ เฒ่าพ่อแนะนำให้ผมมานี่ก็เลยมาเบิ่ง เป็นพื้นที่ที่เฮาเลี้ยงนี่ เฮาเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายได้เนาะ
เลี้ยงทั้งงัวทั้งควายครับ
งัวมีจักตัวเดี๋ยวนี้
งัวมีสองโคมครับ
สองโคม แต่กี้เลี้ยงหลายบ่
กี้เลี้ยงหลายอยู่ครับ
เลี้ยงหลายอยู่ บัดนี้เป็นหยังคือยังหันมาเลี้ยงควายหลายกว่างัว
มันลุควายหลายกว่างัวครับ
อันนี้คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็เป็นความเชื่อของผู้เฒ่าโบราณมาเนาะ
ครับ
ว่าห่าลางคนเลี้ยงงัวลุ ห่าลางคนเลี้ยงควายลุ หมายถึงว่าห่าลางคนเลี้ยงงัวนี่ได้ดีพี่น้องครับ ก็คือ ออกลูกมาคลอดลูกมาเป็นตัวแม่เราก็ ออกแม่แพร่ลูกไว้เลี้ยงง่ายง่ายไว้ข้างหลังคนเลี้ยงงัว ก็ข้างหลังโตก็ออกลูกตาย เหาะยงจ้างของไอ้เนี่ยเอาถามประสบการณ์ตรงเลย
ครับเคยออกลูกมาแล้วมันตายครับ
งัวเนี่ย
เลี้ยงงัวแม่นครับ
โอ้ตายยักตัวไอ้
สองตัวแล้วครับ
ตายสองตัวเนาะ
ครับ
ก็เลยอยากถอดๆอย่างน้อยเนาะ
ครับเปลี่ยนมาเลี้ยงควายครับ
เปลี่ยนมาเลี้ยงควายแต่ว่าควายนี่เฮาก็เลี้ยงอยู่แต่เก่าแต่ว่าเฮาอยากเลี้ยงหลายกว่าเก่าเนาะแม่นบ่
ครับ หนักมาทางควายหลายกว่า
หนักมาทางควายหลายกว่า อันนี้เป็นความรู้เด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงสัตว์ใหญ่บ่รู้เพิ่นไปเลี้ยงไก่ตีไก่หยังเพิ่นก็รู้จังซี่นะพี่น้องก็คือประสบความสำเร็จนะก็คือมันเป็นจังซั่น ตัวนี้เฮาเปิดว่าตัวนี้
เปิดครับ
หลายปานใดราคามันน่ะ
เปิดไว้100,000ครับ
เนี่ยพี่น้องมื้อนี้เกษตรกรเพื่อเกษตรกรเด้อพี่น้องเด้อ บอกตรงๆเลยนะครับก็คือเกษตรกรเพื่อเกษตรกรตัวนี้เราอยากแบ่งอยากปันให้พี่น้องไปเลี้ยงสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าล่ะจะเอาไปพัฒนาต่อ นะครับตัวนี้ก็เป็นควายสายอีสานเฮานี่แหละครับพี่น้องลำยาวนะครับว่ามันยาวธรรมดายาวแล้วก็หน้าเขาดี ต้นโตดีนะครับ หางดีแข้งขาดีเล็บดี เบิ่งก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิว่ามาดีหมดแถคือบ่ให้เบิ่งพุ่นสิว่า นั่นเบิ่งเอาเล็บบ่ครบบ่ขี้นะครับทั้งหน้าทั้งหลัง ตาแต้ม ควายไทยนะครับตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสองอ่องถุงเท้าขาวกำไรหน้าหลังนะครับมี เรากะมันมีตำหนิหยังบ่
บ่มีครับ
บ่มีเนาะ
ครับ
บ่มี ไม่หยังก่อนนมก็ดีหน่อยเนาะ
ครับ
นมดีตัวนี้มีลูกจักตัวแล้วครับนี่
ตัวที่สี่ในท้องนะครับ
ตัวที่ในท้องเขาผสมพอได้หน่อย
พ่อนี่พ่อเพชรยโสครับ
เพชรยโสเพชรยโสนี่
ครับ
ยุค
โคมโตครับ
อ๋อโคมตัว
ครับ
เป็นพอโคมตัวเพชรยโสพี่น้องเฮาแต่ว่าผมบ่ฮู้จักสายเด้ว่าเป็นตัวใดเพราะผมเป็นคนแถวนี้ฮู้จักสายบ่ฮู้จักสายบ่
สายครับผมก็บ่จักครับแต่ว่า
พอเขาเป็นตัวใดบุเนาะ
ครับแต่ว่ามันมีใบมีรูปมันอยู่ครับ
อ๋อมีใบอยู่
ครับ
มีใบมีรูปก็สิมีรายละเอียดอยู่ในหันเนาะ
ครับรายละเอียดที่มีอยู่
ครับมีอยู่ในหันพี่น้องเฮาตัวนี้โคมตัวเพชรยโสเนาะ
ครับ
เพชรยโสความสูงเขาเท่าไหร่อ้ายนี่
137ครับ
137เนาะ
ครับ
เฮากะเอาประมาณเอาคือจังได
อันนี้วัดเลยครับ
เอาวัดแล้วเนาะ
ครับ
137พี่น้องเฮาแต่ว่าลำยาวๆพี่น้องมึงผมจะยืนไอ้เทียมกล้วยก่อนเบิ่งตัวนี้ ปาดโธ่เพิ่นเปิด100,000พี่น้องเฮา ผมจังไดเนาะ <laughs> ผมโอ้ย เบิ่งขอเบิ่งหน้าเขาได้ ขอก้มเบิ่งหน้าเขาเนี่ยเขาเชื่องดีป่ะ
ครับก็ธรรมดาดีครับ
โอ้ เนี่ยอันนี้พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อว่าเป็นเราบ่ได้เป็นพ่อค้านะครับจังเราเว้านี่เห็นบ่เราเว้าตรงๆแล้วก็ผมถามว่าควายเชื่องดีบ่เราว่าธรรมดา นี่คำว่าธรรมดาหมายถึงว่าจับได้บายได้ถ้าเป็นพ่อค้าบางคนเนี่ยเพิ่นก็สิว่าโอ้ยควายนี่หูแห้งจับได้บายได้รูปได้เพิ่นสิบอกประมาณนี้นะพี่น้องอันนี้คือ เกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับอันนี้ผู้เลี้ยง แน่นอนแน่นอนแน่นอน100,000 บาท
ครับ
ราคานี่ผมว่า หายากเลยพี่น้องเด้อเอ้ยมันผ่านจักรอบได้นี่
ตัวนี้ล้อพันรอบครับ
โอ้เฮาโค้มตัวไว้รอบพันรอบเนาะ
ครับ
ลูกมันตัวก้อนน่ะเป็นจังได
ตัวผู้ครับขายแยกไปแล้วครับ
ตัวผู้ อ๋อขายแยกไปแล้วเนาะ
ครับ
แต่ว่าของไอ้ผมเบิ่งแล้วมีแต่ตัวผู้เนาะ
ครับตัวผู้หลายครับ
หมันเงินตัวน่ะปีนี้เนาะเลี้ยงง่ายขึ้นมาหน่อยเฮาก็ขี่กองสิแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> เอาไปเบิ่งตัวต่อไปเฮาบัดนี้ แน่นอนแน่นอนแน่นอนผูกไว้ผูกไว้ โอ้เบิ่งถ่ายก่อนเบิ่งถ่ายก่อนผลลำตัวดีเด้อพี่น้องเบิ่งยางมาเบิ่งต้นตัวเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งต้นตัวจริงเอานะครับมาเบิ่งตอนเขากินหญ้าเลี้ยมหญ้าควายกินหญ้าดีบ่ นั่นสินะครับเนี่ย ผิวมันเป็นไดหนังมันซุ่มบ่มันเลี้ยงง่ายบ่ มันจับง่ายบายง่ายบ่พี่น้องมาเบิ่งเอาเด้อ ตัวนี้เปิดว่าไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้เปิดว่า
ว่าครับเอาแม่พูดได้
เด้บ่เปิดเนาะ มันจอยอยู่พี่น้องครับเราว่าขันจอยขันตัวใดจอยโพดบ่ปันพี่น้องไปเพราะว่ามันก็หนึ่งก็เว้าตรงๆเลยคือว่าสิบ่ได้ราคา แล้วก็ขันเอาไปมันก็สิผู้เอาไปก็สิดูได้ยาก เอาตัวมันพอไปพอมาโลดพี่น้อง ไปเบิ่งแบบนี้เลยพี่น้องโอ้แต่ว่าควายเรามี หมูควายถึงหน่อยมีตัวงามเลยพี่น้อง พูดอะเบิ่งหมึกดอนอยู่ในน้ำเราเบิ่งตัวนี้มันครับแข้งขานี่ยืนเหยียดครึ่งหนึ่งเลยขาใหญ่ๆพี่น้อง เบิ่ง ควายถึกหน่อยเลยพี่น้อง แข้งขาใหญ่ๆเหลียบบักใหญ่เลยพุ่น เบิ่งเอา เหลียบบักใหญ่ หูซ้ำตัวละไปมาลาก่อน โอ้หูดีแท้ไอ้นี่ไหม เนาะ ใบขนาดกินไม่ใบได้เสยเอา ไปเบิ่งหมูที่เปิดไปนี่พี่น้อง เอาไปพอเอาไปกินยาไหม <laughs> ว่ามีหมองเสื้อหมองขายก็เสื้อของร้านเจ้าของนี่จัง <laughs> ครับ มันยังเห็นหมองไปหมองมาตัวนี่ โอ้แม่นี่แม่ มูลาได้นี่
ครับ
เอาหลายวันได้ขามันถามก่อน
แม่นี่มันมีลูกน้ำครับ
ครับ
ใส่บิ๊กเบิร์ดผ่านไปรอบนึงนะครับ
โอ้บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา แม่นี่แม่ เต็มพื้นเลยพี่น้องครับ เป็นควายเนื้อหนังนะครับเป็นควายพามูลาหน่อยเนาะ
ครับ
มันจะมีมูลาอยู่จักเปอร์เซ็นต์เท่าตอนนี้ประมาณ
เครื่องนี่นะครับ
เครื่องเนาะ
ครับ
โอ้มันล่ำเงาครับแต่โอ้ควายแสดงว่าเราเลือกควายบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเนี่ย เลือกที่สิเลี้ยงควายแบบบ่ธรรมดานะครับเบิ่งต้นโตล่ำเงาเนื้อหนังดีพร้อมนะครับตัวนี้เนื้อหนังดีเป็นควายสายน้ำนม เป็นพามูลามา50นะครับ ลูกเขาตัวใดไอ้
ตัวดำนะครับ
ตัวดำเนาะตัวผู้ได้
ตัวผู้ครับ
พ่อไหนเนาะครับลูกพ่อไหนนี่
พ่อบ้านๆครับธรรมดา
พ่อบ้านธรรมดาเนาะ เนี่ยตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อตรงๆเลยคือพ่อบ้านๆธรรมดานะครับนี่จักเดือนไร
2 เดือน
2 เดือนเนาะ2 เดือน2 เดือน ลูกพ่อบ้านๆ ในท้องมีอีกไหม
ในท้องผ่านไปรอบนึงแล้วครับ
ในท้องผ่านไปรอบหนึ่งผสมพอ
บิ๊กเบิร์ดครับ
บิ๊กเบิร์ด
ครับ
โอ้ยเอกสารเฮามีบ่
มีครบครับ
มีครบเนาะแต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้เตรียมมื้อวานเนาะ
ครับ
<laughs> บ่ได้เตรียม ผมมาเรากำลังไอ้เฮ็ดหยังบ่พี่น้องตึบตับตึบตับอยู่ <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน ป๊าดควายแม่นี่แม่เขาได้เฮ็ดลูกหลาย
นี่ลูกที่ในท้องครับ
ลูกที่สี่ในท้อง
ครับ
ราคา
เปิดไว้200,000
เปิดไว้สองเนาะ
ครับ
เปิดไว้200,000พี่น้องครับโอ้ตัวนี้สูงประมาณได้นี่
สูง
วัดไป
บ่ทันได้วัดครับตัวนี้
ตัวนี้วัดเนาะ
ครับ
แต่ว่า
น่าจะ37ขึ้น
เนาะ
ครับ
ตามที่ไอ้สูงเท่าไหร่ตัวคน
ผม161ครับ
161แต่ว่าก็เบิ่งพื้นที่การยืนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่อีหลีใหญ่ใหญ่หมายถึงว่าใหญ่อ่างใหญ่ ใหญ่ความยาวใหญ่เต็มเนื้อหนังดี หนังซุ่มดีนะพี่น้อง อู้เบิ่งถ่ายเขาก่อนไปขอเบิ่งถ่ายเขาก่อน โอ้ <laughs> ปานสร้างพี่น้องครับเบิ่งเนี่ย โอ้แค่หลังเปเล็กๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ว่าธรรมดาว่าธรรมดาเอา200,000แม่ลูกตัวผู้ราคาในท้องผสมบิ๊กเบิร์ดไว้
ครับ
ไม่ แม่ คุณไหมพี่น้องคุณไหม คุณไหม โอ้ข่วยมาหลายเนี่ยตัวไหนอีกวะเนี่ย ตัวเธอนี่ลูกตัวไหนครับนี่
โอ้แม่นลูกแม่ครับ
พอเขาเด้มีมันจักพอปะ
พอเพชรยโสกัน
ตัวเนี้ยเพชรยโสตัวนี้
ครับผมโต
เลาะมื้อนี่แสดงว่าเพชรยโสนี่อายุหลายเติบตัวหั่นน่ะ
มันอยู่ใกล้
มันอยู่ไกลติ <laughs> ซึ่งมันง่ายหน่อยเนาะ
ครับ
ผสมตัวมันทันใจก็หลอดเนาะ
ครับ
หลอดบางเทื่อได้ซ้ำเด้แต่ว่าผสมตัวนี่ดึกเข้าบาดเดียวจำมับเลยนี่ โอ้ยแข้งขาดีเห็นไหม หน้าเปิดบักคักเลย หน้าเขาเปิดบักคักเลยพุ่นน่ะ โอ้พี่น้องเอาเบิ่งลูกเพชรยโสมันหายบ่ครับแม่ใหญ่นี่
แม่ได้ครับ
แม่นี่
บ่
บ่เนาะเดี๋ยวผมขอเบิ่งลูกเพชรยโสก่อน ควายตัวน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าหน้าตารอหน้าตารอเขาเปิด ไอ้หน้าเขาใหญ่พี่น้องหัวใหญ่กับบานใหญ่ เล็บ
กำลังสิอ้วน
เล็บดีเล็บดีเล็บดี ขาเงาหางลามหางเงา โอ้แน่นอน ตัวไหนอีกตัวไหนอีก ตัวพุ่นเตี๋ย
เดี๋ยวจูงไปพุ่นนะครับ
โอ้มาพี่สนอพี่ เอาเบิ่งนำกันพี่เฮา เออพี่น้องครับ ผมนึกว่าจะค่อยมาลูก พวกนี้ กวนครับใหญ่ครับ ใหญ่เลยพี่น้องเด้อเอิ้งของเขาใหญ่ใหญ่ ถุงเท้าขาวแล้วนะครับ
แม่นี่ออกมือไหนเลือกตั้ง แม่นแหละ เรา
ตัวเนี้ย
ลูกมันตัวแม่
ตัวนี้ที่แม่ใหญ่ก็มู
ลูกมันนั่นบ่ ลูกไป เป็นไรมา เป็นไรมาด้วย
เอาแบบสดๆเลยเอาแบบสดๆเลย หลายปานไหนโคมนี่
200,000ครับ
200,000เนาะ
ครับเปิดไว้200,000
เปิดไว้200,000ความสูงตัวนี้อยู่ที่ร้อยเท่าไหร่ไอ้ พอ140บ่ถึงบ่
บ่ถึงครับบ่ถึง
บ่ถึงเนาะ
ครับ
บ่ถึงบ่ถึงพี่น้องแต่ว่าก็ร้อยประมาณ138ได้บ่
อย่าเอาต่ำๆไว้ก่อน136ขึ้น
โอ้ต่ำๆไว้ว่าแม่นมันสูงกว่าตัวนั้นแม่เจ้าเบิ่งที่ละนั่น
เออแม่นอยู่ครับแต่ว่าเว้าต่ำไว้
โอ้ต่ำไว้ซื่อเนาะ
เออเอาต่ำไว้เพื่อกันพลาด
พอเฮาบ่ได้วัดแล้วตัวนี้เนาะ
ครับบ่ได้วัด
บ่มันยืนเบิ่งแล้วมันสูงกว่าตัวนั้นแม่นไหม <laughs> มันคูบมันไงคูบขาหน้ามันสูงไงน่ะ
เออ
เห็นบ่เห็นบ่นั่นนั่นมันสูงกว่าเด้นั่นคูบขาหน้ามันสูงกว่าเด้
ครับ
ก็สิประมาณนี้เนาะ
ครับ
36 37มาวัดเอา
ครับ ครับ
สดีกว่ามาวัดเอาสดีกว่าผู้สำหรับผู้ที่อยู่ใกล้เพราะว่าเราบ่ได้เตรียมเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เตรียมผมมาไกลผมบ่ได้เอามาอีหลีมื้อนี้เพราะว่าผมบ่ได้เอารถคอกรถหยังมานะครับมื้อนี้ผมเอารถส่วนตัวมา
เออ
เวียดน้ำเพิ่นนะครับโอ้200,000
ครับ
แม่ลูกลูกตัวที่ไหนไอ้
ตัวนี้ตัวสามครับ
ตัวสามเนาะ
ครับตัวนั้นตัวเพิ่งออกครับในเดือนเดียว
โอ้เดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกเนาะ
ครับ
เบิ่งแม่ก่อน
เนี่ยลูกมันมาแล้ว
ตัวนี้ผ้าบ่ไอ้นี่ผ้ามูลาบ่นี่
พามูลาครับ
ผ้ามูลาตัวนี้ที่วาง มูเลือดมูลาที่อยู่ประมาณ30เนาะ
ครับ
30นี่แหละพี่น้องครับเพราะว่ามันเป็น ผมเบิ่งโค้งเบิ่งหยังแล้วมันเป็นควายไทยนะครับ มีตาแต้มมีอ่องข้อแล้วนะครับ ถุงเข่าก็มีแล้วก็สิประมาณนี้นะครับ ก็คือผ้ามูลาสายน้ำนม โอ้ไงควายเรามีแตะโครงสร้างดีๆนะครับ นี่จะลูกเขาทำวะ
ครับ
ลูกสาว
สาวเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน
ครับ
เอาละเอาละบัดนี้เนี่ยพี่น้องพาเบิ่มมาแล้วโอ้ผมทายหย่อนเสียงเลยวะ เดี๋ยวขอเบิ่งทางเสียง นี่ ลูกสาวเบิ่มพันล้านพี่น้องเฮา ตัวนี้ผสมอยู่กับเฮาขอดอยู่กับเฮาติ
ครับผม
ผสมอยู่กับหนีขอดกับหนีแล้วพี่น้องเด้อ
ใบหลอดครบครับ
มันท้องจักเดือนได้ควายตัวนี้
ประมาณ11นะครับ
11 เดือนเนาะประมาณ11
ครับ
เดือนมันขอดวางวันที่ไหนประมาณ
เลือกตั้งครับ
เลือกตั้งอบตสิ
ครับ
<laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ว่าสิใส่อีอบตกัน
เสื้
เลยใส่คำพลอย
อน้องคำพ้อยเนาะ
ครับ
ไว้ใส่อบตสิโอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย <laughs> เกิดมือเดียวกันกับเลือกอบตพี่น้องเขา โอ้แน่นอนแน่นอนแม่ใหญ่แม่อ้างครับเป็นผ้ามูลาแล้วก็ลูกสาวเบิ่มพันล้าน ได้เดือนกว่าๆเนาะ
ครับ
ประมาณนี้เดือนกว่าๆเดือนมือหนึ่ง <laughs> เอาเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสินะ เอาเดือนหนึ่งสินะ แข้งขาดีดีพี่น้องครับพุ่นนะแข้งขาลูกเขาเหยียดครึ่งหนึ่งเลย แข้งขาดีขายาวพร้อมนะครับหางดี ถ่ายดีเหลืองหุ้ยพี่น้อง200,000ราคานี่คุยได้ที่ไอ้เนาะ
ครับ
คุยได้ผู้ใดมักผมเน้นชมตัวจริงนะพี่น้องเด้อเพราะว่าควายคอกนี่ผมบ่ได้วัดนะครับ บอกตรงเลยนะครับ ควายคอกนี่ผมบ่ได้วัดให้พี่น้องมาเบิ่งเอาแต่ว่าผมคือเบิ่งการเว้าการจากับเจ้าของควายแล้วนี่คือเว้า เว้าเราบ่เว้าขวมควายไปหลายนะครับบ่เว้าขวมเลย เรามีตีตั้มไว้นะครับทั้งที่สายตาผมนี่ผมอ่านว่าควายตัวนี้นี่37 38บ่ขาดนะครับเราว่าเรา36นะ เนี่ยเบิ่งเอาพี่น้องเฮา นี่ ใหญ่เด้นี่ใหญ่เด้ควายแม่นี่บ่แม่นควายแม่นควายน้อยๆเด้นี่ มาเบิ่งเอาเด้นี่พี่น้องควายคอกนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหลายตัวนะครับมันหลายตัวจนเราได้เซาที่ได้แม่นว่านี่
ครับ
เพิ่นได้เซาที่เลี้ยงนะครับเพราะว่าเพิ่นเลี้ยงทั้งงัวทั้งควาย ที่นี่ติดหน้าเฮาตินี่
ครับดีน่าจะของครับ
ติดหน้าเจ้าของเอาตังหญ้าเพิ่นบ่นี่เนาะ
ครับ
ตังหญ้าเพิ่นบ่หกโอ้แน่นอนแน่นอน ตัวไหนอีกวะนี่มีอีกบ่ ตัวพุ่นเปิดบ่
ครับ
โอ้ดอนนี่ดอนถึกตัวนี้ โอ้ยังรอเลย เนี่ยพี่น้องเห็นว่ามาเบิ่งตัวเอาเด้อนี่เห็นมาเบิ่งมันกินหญ้ากินหยังมาเบิ่งการเลี้ยงนะครับ มาเบิ่งเพิ่นเลี้ยง นั่น ยุทธงยุทธานะครับบรรยากาศดีพี่น้องลม ยังมีอีกเลยพี่น้องเด้อยังมีอีกอยู่ ผมอยากถ่ายคลิปยาวสิล่ะคันได้เบิ่งแล้วเบิ่งได้คุ้มๆกันเลย มาไกลนะครับมาไกล จากสารคามมายโสเนาะไม่ได้ไกลเด้ <laughs> มายโสมายโส
ไอ้นี่ การนกเขาหน่อย
ตัวนี้สิแม่อายุก็มูที่ไหนเนาะ
ครับอายุหลายอยู่
เบิ่ง
ที่หาตัวนี้
ไอ้ ลูกตัวที่หาจีนี่ เป็นควายเก่าเฮาบ่ครับนี่
ไว้ไปซื้อมากันครับ
อ๋อซื้อมาแต่ก็
แต่ว่าแนมเห็น
แต่เลี้ยงโดนนี่เนาะ
ครับ
มีลูกมาจากตัวแล้วครับอยู่นี่
อยู่นี่บ่ครับ
ครับอยู่นี่อยู่ยำเฮานี่
อยู่นี่มีสาม แม่พุ่น
อ๋อแม่ผมทายมาหันเนาะ
ครับกับเดิม
อ๋อก็กับเถิกที่ผมไปจับมาหันเนาะ ตัวนั้นเป็นเอื้อยหมูเนาะเป็นเอื้อยแล้วก็ตัวผู้แล้วก็ตัวนี้เนาะ
ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ลูกผู้ครับลูกเบิ่มตัวผู้
ตัวผู้ โอ้ ราคาเลยครับไอ้ราคาเลย
แม่นี่ก็เปิดไว้200,000ครับ
เปิดไว้200,000เนาะ
ครับคุยได้
200,000คุยได้เป็นลูกผู้พี่น้องเฮาไอ้จักมือแล้วครับลูกมัน
ลูกมันได้อาทิตย์กว่าหนึ่งเนี่ยครับ
ได้อาทิตย์กว่าอู้มันขึ้นใหญ่จังเนาะ
ครับ
ลูกตัวใดครับนี่
ลูกเบิ่มครับ
แม่เขาสูงเท่าไรครับนี่
แม่มันสูงประมาณ140
ตัวนี้ 140เด้อพี่น้องเด้อแม่ใหญ่แม่ใหญ่
ปู โลวัด
แม่ใหญ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีใหญ่อ่างพร้อม มันหายป่ะครับนี่
แค่ห่วงลูกแน่อยู่ครับ
โอ้ธรรมดาเนาะกินไหม
ครับ
กินผมไหมนะ จับไปเด้อ <laughs> ออกไปแดงหน่อยออกไปแดงหน่อย มันเงา แม่นี่แม่ บางคนเลยเด้อพี่น้องนี่ ปุ่น โอ้หวยอ่างใหญ่พี่น้องอ่างใหญ่อ่างใหญ่ อ่างใหญ่ลูกเบิ่มลูกเสียเบิ่มพันล้านนะครับรอพร้อมเด้อตัวนี้เด้อนี่รอแข้งขาใหญ่พร้อมปุ่นนะ อ๋อมันมาขึ้นนกเขาแท้ เนาะ โอ้ คอเพิ่นแหม เพิ่นคอเพิ่นแหมเนาะ โอ้ย เพิ่นแหม ปวด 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 เอ้ย ขาบักยาวเลยว่ะ แม่นี่สูง 140 บวกบ่ ฮะ บวกเนาะ
ครับ
ต้องบวกแล้วตัวนี้ สูง 140 บวกแล้ว เพิ่นใหญ่ใหญ่ ใหญ่อีหลีพี่น้อง ใหญ่อีหลี พู้นน่ะ มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มาเบิ่งเอา มาเบิ่งเอา เอาไปหาเฮ็ด เอาไปเฮ็ดแม่พันธุ์ หาพ่อดีๆ ใส่หาเทียเป็นตัวแม่ให้เฮา แน่นอนเด้เนี่ย เราเปิดซื่อๆ ดอกพี่น้อง เราเปิดซื่อๆ ผมมา เราก็เลยเปิดนะครับ เปิดซื่อๆ เราก็บ่ว่าอยากขายกระดอกกระเดียดอก แนวคนเลี้ยงเนาะ
ครับ
200,000 หน่อยเนาะ
ครับผม
คุยได้พร้อม มาเบิ่งเอา เน้นชมตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าควายคอกนี้ผมบ่ได้วัดเด้อพี่น้องเด้อ แน่นอน หมดไปนี่
หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนาะ แต่ว่าหมู่ควายเถิกน้อยก็บ่ทันว่าเนาะ
ครับ
ก็มาเบิ่งเอา มาเรียกเบิ่งเอาควายเถิกน้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ใดอยากได้ไปเป็นพ่อคุ้มฝูง ควายมีสายเลือดหมดทุกตัวนะครับนั่น มีตัวแข้งขาดีๆ พี่น้อง คุณ เอา มักตัวใด สนจิตสนใจตัวใดพี่น้องก็จั่งโทรมาสอบถามนะครับ ก็จั่งมาเบิ่งมาเล่นนำลาวเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ